Low pressure alarm ใช่ไหมแต่อาจจะไม่ล็อกใช่ไหมครับ ก็ทำซ้ำๆอันนี้กรณีถ้าเราไปเปิด อะไรครับกด สมุดแฮร์รี่พอตเตอร์คืออะไรครับลูกสมุดอ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ
ประวัติ story มา
ประวัติ story มันว่ามัน alarm low บ่อยๆอ่ะ ก็เกิดจากเราปรับตรงนี้ไม่ถูกต้องใช่ไหมมันไม่ควรจะหยุดด้วยตัวนั้น มันต้องควรหยุดด้วยตัวนี้ เขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มันไม่ควรหยุดด้วยโลก
ฉะนั้น ครับถ้าเราสูงกว่า 15 เราเอาสัก 18 ดีไหม
ลองดู
18 จะยากกว่าถ้า 20 มันง่ายไง
อ๋อ20ก็ได้
อันนี้ผมแนะนำให้ใช้pressure switch ในการปรับตั้งทุกครั้งทีนี้เอาง่ายๆ อะไรลบ 40 ได้ 18
32
18 นะครับ
22
22 ฉะนั้นเขาบอกว่าใน pressure switch เนี่ยตัวหนังสือมันจะเล็กนิดนึงนะเขาจะเขียนว่าอะไรครับ
คัด
minus
อ๋อไมนิดเหรอ
เล็ก ไว้เล็ก diff หรือเล็กครับโทษทีเขาใช้เล็กหรือ diff differential นะใช้ว่าเป็น
ดิฟ
differential เลย cut in is นะครับโทษที cut out is cut in minus คือไปลบกับอะไร differential ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ลบกับตัวนี้
ใช่ ลบคือค่าอะไรที่เราต้องตั้งคือเมื่อกี้ที่ถามว่าอะไร